สวัสดีเจ้าในช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า วันนี้เฟิร์นก็อยู่ที่สวนนะเจ้าวันนี้เฟิร์นมาดูเขาเก็บหอยเนาะก็จ้างจ้างเขาเก็บหอยเถอะเพราะว่าเจ้าของบ่ว่าง <laughs> เจ้าของงานหนัก <laughs> งานหนักแก่เจ้านี่อยู่ในสวนตัดแล้วแล้วนะยังบ่แล้วจ้ะ
น้ำอิด น้ำอิด
อิด
เรื่องอิด
อิดเป็นก็ปี
เอออิดขนาดเลย
<laughs>
อิดอยู่กับพื้นมัน
ปีบอกอิดว่ะแต่เจ้ากับปีก็ตัดหญ้าเนาะตอนเจ้ามาค้นมัน
อืมที่ข้าถึงได้ยาดา
<laughs> เมียด่าเหรอจะเอะคนมีครอบครัวแล้วนะเจ้าเฟิร์นก็จะพามาดูเนอะติเขาเก็บหอยนะเจ้าอะยังก็ปีเออเจ้าจ้างคนมาเก็บหอยสองสามคนนะเจ้ากำลังงมหอยอยู่ยกอะยังตัดหญ้าอิดพักยกก็อยู่ในสวนนะเจ้าได้ก็หอยพอรู้แก่นใหญ่ก็ได้อยู่จ้าเออดูหอยในเจ้าอืมก็แก่นใหญ่รู้ก็ยังมีนักอยู่เจ้าวันนี้เฟิร์นก็อยู่ในสวนนะเจ้าแดดฮ้อนแกก็สระกลางเนี่ยนะสระกลางนี่ก็จะมีหอยอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็มีหลายสระเนาะสามสระสี่สระสระนี่ก็มีเนี่ยแต่ว่ามันลึกสระนี่ก็จะเลี้ยงปลานะเจ้าสระหันก็เลี้ยงกุ้งเลี้ยงกุ้งแบบปล่อยเลี้ยงปลาแบบปล่อยกุ้งกับหอยอยู่อันเดียวกันกุ้งหอยปลากันนี้ก็เฟิร์นก็อยู่ในสวนเนาะก็พาพอเนาะเฟิร์นพาเดินไปมีอะหยังจิ้มนะ ตอนเจ้าก็จะเอี้ยเนาะ ก็บ่มีอะหยังนักอ่ะ มันก็เป็นในสวนเป็นในสระ ก็ตามชนบทธรรมดาเนาะ เจ้า ทำการทำงานกันปกติ นี่ก็ผักบุ้งผักบุ้งคือขนาด แต่เนี่ยที่ตรงนี้ก็ สามสิบไร่นะเจ้า จากนี้ก็ไปปุ้นนะเจ้า ปุ้นแล้วก็มาเพ่แฮม สามสิบกว่าไร่สามสิบห้าไร่ ก็ขุดสระเข้าไว้ มีอยู่หกสระนะเจ้าก็เลี้ยงปลา เลี้ยงกุ้งในกระชังนะเจ้าเนาะ ก็อย่างเงี้ยคนชนบทชีวิตชนบท ก็ตามปกติธรรมชาติ นี่ก็เฟิร์นอยู่กับธรรมชาตินะเจ้า ชอบอย่างเงี้ย ก็วันนี้ก็จ้างเขามางมหอยเนาะ ให้เขาโลละโลละยี่สิบบาท ถ้าเขาเอาไปขาย โลห้าสิบนะเจ้า ก็จ้างเขาเป็นวันนะวันนี้ จ้างเขาเป็นกิโล กิโลละยี่สิบบาท ก็แล้วแต่เขาจะได้นักได้น้อยเนาะก็ เดี๋ยวก็ เฟิร์นก็บ่ได้ลงงมอะ เดี๋ยวเฟิร์นก็ต้องไปธุระ แต่วันนี้บ่ว่างแม่ค้าเขา สั่งมา เป็นร้อยๆโลนะเจ้า ก็บ่รู้ว่าเขาจะงมได้เท่าใด ถ้าเขางมได้นักก็ได้นักอ่ะก็ตามประสานะเนาะ อันไหนเอาทันเขาก็งมอันไหนเอาบ่ทันเขาก็บ่งมก็ เป็นปกติ อันนี้ก็จะเป็น กล้วยน้ำว้านะเจ้านะ กล้วยน้ำว้า ส่วนนี้ก็จะเยอะ เดี๋ยวก็ต้องดูว่าเขาได้นักได้น้อย เดี๋ยวเฟิร์นก็จะต้องไปธุระให้ก่อน ถ่ายให้ดูมาได้ ว่าเฟิร์นอยู่ในสวน ก็จ้างเขามางมหอยเนาะ บ่ว่างเจ้าของบ่ว่างก็ต้อง งมจ้างเขางม เจ้าสนุกสนาน ชีวิตชนบทก็จะเอะ ปีก็ตัดหญ้านะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นตีเลี้ยงกุ้งนะเจ้า ของกุ้ง ก็ใช้ น้ำหยดเขาจะได้อารมณ์ดี เอาไปขายหลายเตือละกุ้งนี่นะ ก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เจ้า ทำเป็นไอ้ระบบน้ำ เนี่ยเจ้าพลังงานแสงอาทิตย์ มันก็จะไหลออกไปพุ่นนะอันนี้ก็ตั้งพอ เนี่ยน้ำเขาก็จะยดไปพุ่นนะเจ้า แต่เนี้ยเขากุ้งอารมณ์ดีอะเนาะ นี่ก็จะเป็นถั่วเหลืองนะเจ้า เนี่ยกำลัง กำลังจะได้กินละ ออกดอกแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเฟิร์นถ่ายคลิปนี้แล้วเฟิร์นก็จะออกธุระละ นัดเขาไว้ ก็ก่อนจะไปนะค่าเวลารอปี ปียังแต่งตัวบ่แล้วเด้อ ตรงนั้นก็จะเป็นมะนาวนะเจ้านะมะนาว นี่ก็จะเป็นหญ้าหวานของตั๊กแตนนะเจ้าแต่ก่อนนี้เลี้ยงตั๊กแตน นะเจ้ากับบริเวณบ้านเนาะ ก็เฟิร์นกับข้าพอเนาะ มะนาวยังบ่ทันได้นั่นแต่ ยังบ่ทันได้เกี้ยงดี ถ้ามันเกี้ยงเกี้ยง มันก็จะ น้ำมันออกนักๆมะนาวนี่ ตรงนี้ก็จะเป็น จุ่มมะนาว กระปลูกไว้เป็นล็อกๆนะเจ้า เนี่ยที่ออกดอกก็ออก ตรงนี้ก็จะเป็นต้นพริกนะเจ้า ปลูกไว้กิน ตรงนั้นก็จะเป็นดอกไม้ ดอกลิลลี่ ก็ของบ้าน ทำมาอย่างติดติดติดกันนะมันเหมาะ เจ้า นี่ก็จะเป็นแก้วมังกรนะเจ้านี่แก้วมังกร มันจะเป็นดอกลิลลี่ ดอกลิลลี่เอาไว้บูชาพระ ขึ้นหิ้งพระ ไว้ใส่แจกัน สารพัดอันนั้นก็จะเป็นดอกทานตะวันนะเจ้านะดอกทานตะวัน สีสดใสงดงาม ดอกทานตะวัน ปีนี้รถไข่นี่ จักรยานไข่นี่ อ๋อจักรยานเขามาเก็บหอยอะงมหอยอะ อ๋อ เจ้าปีแปลงซุ่มแล้ว เหมาะเหมาะ กับบริเวณบ้านกับบ่มีอย่างนักเนาะ กับแปลงไปทีละน้อยละน้อยละน้อย เพิ่นจะมาให้ด้วย มาพุทรานะเจ้า นกมากินเหมะ โอ้โหแก่นใหญ่แล้วเนี่ย แก่นใหญ่ละ แก่นใหญ่แล้ว มันกินไม่ได้แต่ จะเป็นก็เป็นจะใหญ่ก็ใหญ่ พึ่งมากินแล้วนี่นิ่ม นี่เจ้า ขอบคุณที่รับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า คลิปนี้สาวเฟิร์นจบที่บ้านสวนนี้นะเจ้าขอบคุณเจ้าที่รับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยา จะได้ก็รับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยาสักหนึ่งช่องนะเจ้า ขอบคุณเจ้า